สวัสดีครับผม วันนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำ quest นั่นเองนะครับทำ quest แล้วก็จะไปปล้นด้วยนั่นเองนะครับผม
วันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย มี ถ้านายเก่งพอแล้วก็ต้านฝูง ฝูงที่สถานีตำรวจสักยี่สิบสิ แล้วก็มีอะไรเนี่ย ส่งนายสิบคลัสกี้อยู่ที่พุ่มสนไปสู่สุคติ แล้วก็มีอ๋อ โหเรียบร้อยครับ พอเข้ามาเปิดประตูเข้ามาก็สภาพร่อนจ้อนอย่างนี้เลยครับ ผมก็ส่วนมากเนี่ยมาที่นี่เนี่ยไม่ว่าจะมาเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ผมก็จะ อ่าร่อนจ้อนมาเลยนะครับ เพราะว่า ต้องต้องมาเอาชุดที่นี่อีกนะครับอ่าบัตรสีฟ้าเนี่ยมันมีชุดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อืมส่วนมากผมจะเอาบัตรสีฟ้าใส่นะ สีม่วงผมจะไม่เอาใส่ เพราะว่าพิมพ์เขียวทุกวันนี้พิมพ์เขียวระดับหายากเนี่ยโอ้ เอาเป็นว่ามันก็หายากนะครับ แต่ว่าไม่ได้หายากแบบแต่เมื่อก่อนอะเมื่อก่อนมันหายากนะครับ ในเฟสแรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ฟันไปตามปกติเลย เนี่ยเฟสที่สี่เนี่ยมันจะยังไม่มีตัวระเบิดมานะเท่าที่ผมดู หรือว่าอาจจะมีไม่มีนะ นั่นไงครับไม่มี ผมว่าผมเอาเกาะไปสู้กับตัวนี้เยอะครับ จนจนต้องเอาเกาะเอามาใหม่อ่ะ ผมก็จะใช้หน้าไม้แทนนะครับ ครั้งนี้ไม่ใช้ธนูแล้วไม่ ธนูเนี่ยต้องได้รับบัฟจากหมอพลังจิตนะครับ ถึงจะใช้งานค่อนข้างดีนะครับ โอ้ ตัวนี้ไม่โดนฮะ น่าจะรีบโยนเกินไป การหย่อนระเบิดเนี่ยเขาบอกว่าให้นับในใจประมาณสามวินะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ออกแค่นั้น แล้วถ้าเราเก็บบัตรไปเรื่อยๆนะครับ เก็บบัตรไปเรื่อยๆทุกครั้งที่มันตายแล้ว เราเก็บบัตรไปเรื่อยๆเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีโอกาสที่เราจะเจอบัตรสีฟ้าเนี่ยมากกว่านะครับ มากกว่าเลย เรียกว่าจะได้เยอะกว่าด้วยครับ มันก็จะ drop แต่ของดีๆนะครับ อ่า ประมาณนี้ถ้าปล่อยไว้นานก็มันก็จะไม่ไม่ drop ของดีอะไรประมาณนี้ เอาละโอ้โห ลูกระเบิดมันมันวิ่งไปอีกทางนึงเลย เรียบร้อยครับ เราต้องดูลูกระเบิดด้วยนะครับ ว่ามันหย่อนไปตรงไหน นั่นไงครับ ดอกบัตรสีฟ้าแล้วหนึ่ง แน่นอนครับว่าผมไม่รู้ว่าทำยังไง ถึงเราถึงจะหย่อนระเบิดแล้วก็โดนตัวด้านในด้วยนะครับ โดนตัวถือโล่ด้วย แต่เท่าที่ผมรู้ก็คือถ้าเราใช้เครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ย มันก็จะโดนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เริ่มนะครับ เราก็จะกดวิ่งเร็วเลยนะครับ เราสังเกตว่ามีตัวถือโล่ไหมนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ แล้วก็กดวิ่งเร็ว ให้เป้ามันเล็งไปที่ ตัวที่ตัวถือโล่อะครับ ให้ให้เป้ามันเล็งไปที่ตัวถือโล่ โอ้ ครั้งนี้ ครั้งนี้ต้องต้องต้องทำให้ชินนะ ให้มันไปตีก่อนนะครับ ให้มันตีแล้วเราค่อยถอยกลับนะครับ ถอยกลับแล้วก็ยิงอะไรพวกนี้นะครับ มันมันมันเป็นเรื่องธรรมดามากในเกมนี้ เมื่อซอมบี้ตีเรานะครับ มันก็จะหยุดอยู่กับที่ มันหยุดอยู่กับที่ แล้วพอมันตีเราเสร็จเนี่ย มันค่อยเดินนะครับ ประมาณนี้แหละ ซอมบี้มันตีเรานะครับ เสร็จแล้วมันค่อยเดินนะครับ นี่แหละ แล้วผมก็จะใช้เทคนิคนี้นะครับ ให้มันตีไปก่อน แล้วผมก็ปืนเล็งใส่เลยนะแบบนี้เราก็จะไม่โดนระเบิดนั่นเองนะครับ สีฟ้า drop ไปสามบัตรแล้ว โอ้ยได้กำไรแล้ว ได้กำไรแล้ว อ่ามีตัวอยู่ด้านหลังตัวหนึ่งครับ ให้มันเล็งไปที่ตัวถือโล่นั่นแหละ เรียบร้อย เราไม่โดนระเบิดครับ อันนี้มันพลาดกันได้นะครับ ผมขอย้ำว่ามันพลาดกันได้ เรื่องพวกนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ดีกว่าลูกระเบิดแล้วกัน แต่ว่าไม่ใช่ว่า ไม่ต้องใช้ลูกระเบิดเลย ไม่ใช่นะครับ ลูกระเบิดก็ใช้ได้มันผมแต่ว่าผมไม่รู้วิธีใช้มันนะสิครับ ที่จะหย่อนให้มันระเบิดเข้าไประเบิดด้านในด้วยเนี่ย โอ้ย ครั้งนี้งานหยาบแล้วครับ มันพลาดกันได้ เรื่องพวกนี้พลาดกันได้แน่นอนนะ ถ้าซอมบี้มันไม่ไม่วิ่งแบบเรียงเรียงตัวกันมาเนี่ย พลาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดนตัวเองครับ ตอนนี้ skill วิ่งเร็วชาร์จแล้วครับ นั่นแหละ โอ้ แย่แล้วครับ มันไม่โดนหมดนะครับ มันโดนแค่ซอมบี้ตัวบางตัวเท่านั้นอ่ะ แย่จังเลย โอ้ได้ได้มาอีกแล้วโอ้ยกำไร กำไรชัดๆเลยอ่ะเราเราได้กำไรนะเนี่ย อันนี้ก็แนะนำนะครับให้ให้ถ้ามันมันเหลืออย่างนี้ก็เก็บไปเลยนะบางครั้งเนี่ยโชคร้ายก็มีนะครับมันมีโชคร้ายด้วยนะ ก็คือเล่นไปเกือบยี่สิบแล้วยังไม่เจอบัตรสีฟ้าสักอันเลยครับอันนี้ก็คือมันแล้วแต่โชคด้วยนะ หรือว่าเราต้องไม่โดนระเบิดมันถึงจะดรอปบัตรสีฟ้า ไม่นะไม่น่าใช่ นี่ไงไม่โดนแล้ว ได้ไหมบัตรสีฟ้า ไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้ผมก็ได้กำไรมากพอแล้ว เตรียมพร้อมตัวถือโล่เล้ง โอ้อันนี้โดนตัวเองครับ อย่าคิดอย่าคิดมากเลยนะครับถ้าโดนตัวเองก็ไปอย่าไปคิดมาก มันเป็นเรื่องธรรมดา อ่าเจออีกแล้วครับโอ้ วันวันนี้โชคดีฮะวันนี้ผมน่าจะพอแล้วครับวันนี้เฮงมากๆเลยวันนี้ <laughs> ได้มาเจ็ดบัตรแล้วครับปกติลงไปเก้าเก้าอ่ะเก้าเก้าได้มาครั้งก่อนได้มาสิบสามบัตรอะครั้งนี้ได้มาเกินละครึ่งแล้วยังไม่ได้ไปถึงครึ่งเลยนะครับแค่ยี่สิบเวฟเท่านั้นอ่ะ เฮ้ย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 เจอแล้วเจอแล้วหลังจากที่ขับรถวนมาเป็นเวลานานนะครับแล้วก็เจอแล้ว มีมาตินนะครับมีมาตินคืนชีพเลือดสี่สิบแล้วก็มีโอ้โหมาป่านายสิบน่าจะไม่มีอะไรมากนะ เท่าที่ผมดูแล้วไม่ไม่น่าจะมีอะไรมากเลือดก็ไม่ได้เยอะมากนะ งั้นเรามาตายด้วยกันหมดป่ากันดีกว่า เรียบร้อยครับผมสังหารโหดหมดป่าเลยนะครับ เรามาลองดูก่อนนะครับครั้งนี้เนี่ยเป็นตัว จอมละลายเนื้อนั่นเองนะครับผมว่าลูกซองน่าจะทำลายเขาได้ แค่นั้นแหละ <laughs> ไม่ได้ยากอะไรนะครับตัวนี้ไม่ได้ยากอะไรแค่ยิงเขาเร็วๆก็เพียงพอแล้ว มา ออกมานี่หน่อย โอ้ พอเขาวิ่งไปหาก็คือโดนลูกซองผมฆ่าตายเลย ผมอยากรู้เหมือนกัน ถ้าถ้าปล่อยให้เขาเนี่ยไปไปไปหาถังรังสีเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้คือหูหูมีอยู่ประมาณสามร้อยแล้ว ฆ่าง่ายครับสังเวียนพวกนี้ อ่าผมอยากรู้นะครับว่าถ้าปล่อยให้เขาไปไปหาถังรังสีที่มันระเบิดออกเนี่ยมันจะเป็นยังไง อืม ไปสิ โอเค ถ้าเราเขาไปกินเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็เพิ่มเลือด อืม ขวานน่าจะไม่น่าจะเอาไปเยอะมาก น่าจะเอาไปสักหกอันก็พอแล้ว เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยเอาไปเยอะเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับ และแน่นอนว่าการไปแต่ละครั้งเนี่ยอย่าให้มันเสียเที่ยวครับ เราก็จะ ใช้ปลานะครับสองประเภทนี้นะครับ ลงไปที่ที่หม้อนะครับ มันก็จะเป็นบัฟนี้ครับ บัฟนี้เนี่ยเผื่อเราได้เตาเผาตัวนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็ได้ปลาสองตัวนี้ผมก็จะเอามาเก็บไว้เลย บัฟนี้ชื่อว่าสเต็กปลา คุณจะทำเสียงดังน้อยลงนะครับ ระหว่างที่ทำลายเฟอร์นิเจอร์บ้านของคนอื่น ไป ลุยกันดีกว่าครับ ครับครั้งนี้น่าจะเต็มสองร้อยแล้ว เต็มสองร้อยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอ้โหก็อยากรู้เหมือนกัน โอ้โห บ้านธรรมดา อีกแบบเดิมอีกแล้วสินะ โอ้ง่ายๆเลย ครั้งนี้ก็จะ ไม่ ถ้าระเบิดตรงนี้ด้วยเนี่ยเสียงมันจะดังเกินไป ไม่น่ามีอะไรละ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ มามามา โอ้โห นี่ขนาดผมหลบหลังกำแพง หลบหลังกำแพงหนีไม่พ้นระเบิดตัวนี้ สะเก็ดระเบิดตัวนี้ ผมว่าผมน่าจะเก็บเอาของเกือบหมดแล้วนะ ไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วนะครับ เออมันก็จริงนะผมผมผมเก็บเอาหมดแล้ว บ้านมันมันไม่ได้มีของเยอะ มันมีอยู่แค่นี้ โอ้ยเกินไปแล้ว บ้านมันบ้านมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นไอเนี่ย player นะครับ หรือว่าผมอาจจะเป็นคนที่ดวงซวยก็ได้นะ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะปล้นบ้านอะไรพวกนี้นักจู่โจมนะครับ ก็เราจะก็จะเอาของพวกขยะพวกนี้ไปให้นะบังเอิญว่ามันพอใจด้วยนะครับ เนี่ย ถ้าเอาเศษเหล็กไปเนี่ย มันก็อาจจะพอใจก็ได้นะเนี่ย น่าจะพอใจแล้วล่ะ อ่ะเอาขวานไปเลย ผ่านไปนะครับ ของพวกเน่าๆพวกนี้ อืม แล้วก็อย่าลืมหอก อ่ะอันนี้ไปเลยแผง ดูเหมือนจริงดูถ้าเอาตัวนี้เนี่ย ไปให้เขาเนี่ยเขาจะพอใจทันทีนะครับ ที่บ้านผมน่าจะมีเยอะแล้วแล้วแผงอันนี้นะครับไปเลย คราวหน้าเนี่ยขอบ้านดีๆหน่อยแล้วกัน